3 วันต่อมาณแผนกเล่นแร่แปรธาตุข้างนอกเสียงดังจังเลยหลิงเฟิงไปจัดการให้หน่อยสิ มันก็แค่การต่อสู้ของเด็กเท่านั้นไม่จำเป็นจะต้องไปยุ่งหรอก ดีงั้นตั้งแต่วันนี้นายก็ต้องทำยาระดับกลางนะ โอเคทำได้สบายอยู่แล้ว3 วันผ่านไป3 วันแล้วนะทำไมยังทำยาไม่เสร็จเลยแล้วนี่นายยังทำหม้อแตกอีกตั้งหลายครั้ง อาจารย์ผมต้องการลาพักร้อนน่ะ หน่อยอะไรนะต้องการลาพักร้อนอย่างนั้นเหรอก่อนปรุงยาเสร็จงั้นก็ขอเหตุผลหน่อยสิ ใน1 เดือนนี้มีกี่วันที่ผมป่วยอาจารย์ก็รู้ นี่แกจะสื่อถึงอะไรจะอ้อมค้อมทำไมพูดความจริงออกมาสิ คือว่าผมก็จะเลื่อนระดับ6แล้วหลิงเฟิงนี่เธอรักษาเส้นลมปราณแล้วอย่างนั้นเหรอ วันนั้นที่ไปภูเขาหลิงวูบนยอดเขามันกระตุ้นเส้นลมปราณของฉันน่ะ จากนั้นฉันก็เริ่มฝึกฝนจากที่นั่นเป็นต้นมาตอนนี้ฉันเป็นสาวกระดับที่4แล้ว เฮ้อฉันต้องการให้เธอทำยาด้วยสิแต่ฉันก็จะมีวันหยุดสำหรับการพักร้อนให้เธอนะหลิงเฟิงมันเยี่ยมไปเลย ความเป็นจริงแล้วยาที่เธอให้มามันก็ช่วยให้ฉันเลื่อนไปอยู่ระดับ4เลยนะแต่ฉันก็ไม่คิดว่าเธอจะแซงหน้าเร็วขนาดนี้พอพี่เป็นแบบนี้ฉันถึงแข็งแกร่งขึ้นและฉันจะฝึกอย่างหนักเพื่อให้สามารถทำยาชั้นสูงได้เพื่อช่วยจิตวิญญาณของเธอ ยาคุณภาพต่ำที่ฉันผลิตขึ้นมาฉันจะกินมันเองณดินแดนรกร้าง ความเร็วในการฝึกฝนของฉันน่ากลัวมากฉันได้บรรลุการฝึกฝนระดับ9ในช่วงเวลา3วันนี้โดยทั่วไปการฝึกฝนระดับ9จะเหมือนกับระดับ1ของนักรบแต่ฉันต้องการยกระดับให้สูงขึ้นนักรบต่อสู้ แม้ว่ายาจะรักษาได้ทุกโรคก็ขึ้นอยู่กับตัวยาของมันฉันไม่สามารถบรรลุมันได้ในชีวิตก่อนหน้านี้ของฉันนักรบที่แท้จริงนั้นยากกว่านักรบธรรมดาและในทวีปนี้พวกเขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับมันฉันโชคดีที่มีร่างทองแดงทำให้ความเจ็บปวดลดลง ถ้าเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็ฉันจะแข็งแกร่งกว่านักรบทั่วไปมาก และการทำเช่นนี้ฉันจะต้องทำลายก้าวพลังฉีและรวมเข้าด้วยกันใหม่มันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว เอาล่ะความเจ็บปวดทั้งหมดจงลงมาเลย ย่า ฮ่าในที่สุดก็สำเร็จแล้วฉันสัมผัสได้ถึงพลังที่เยอะมหาศาลที่กำลังไหลเข้ามาสู่ร่างกายของฉันเลย